เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมบางสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมบางสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าแสนคูณตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนมาเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีมีนักเรียน เจ็ดสิบเอ็ด คนมีครูตชดเจ็ดนายครูอัตราจ้างหนึ่งคนในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการสอนการแก้ไขปัญหาวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่องการสะกดคำโดยวิธีบันไดหกขั้นได้แก่การใช้สื่อการสอนเพิ่มความสนใจฝึกการอ่านควบคู่กับการเขียนฝึกคัดลายมือวาดรูปประกอบคำนำคำมาแต่งเป็นประโยคสื่อสารรูปหรือเหตุการณ์จริงและการเขียนคำตามรูปภาพ ได้พระราชทานกำลังใจแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทรงชื่นชมที่ได้ทบทวนการเรียนเข้ามาศึกษาออนไลน์โดยใช้คอมพิวเตอร์ในโรงเรียนตชดใกล้บ้านและมีพระราชดำรัสจะซื้อหนังสือเรียนเพิ่มเติมเพื่อพระราชทานให้กับนักเรียนและซื้อไว้ประจำห้องสมุด ทรงแนะนำให้นักเรียนปัจจุบันดูรุ่นพี่ศิษย์เก่าเป็นแบบอย่าง ด้านการจักสานไม้ไผ่เป็นกิจกรรมการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและของชาติไทยซึ่งมีศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำยืนและภูมิปัญญาชาวบ้านมาสอนให้นักเรียนสานตะกร้า ในโอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้ช่วยติดตามนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อมาศึกษาในการศึกษานอกระบบ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีได้สอนนักเรียนประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษผ้าไหมพื้นเมืองผ้ากาบบัวเพื่อเป็นอาชีพโดยนำส่งขายที่ศูนย์โอท็อปของอำเภอและจังหวัดโดยเริ่มมีผู้สั่งทำจำนวนห้าช่อ ทรงชื่นชมทางโรงเรียนที่ได้แก้ไขปัญหาผักผลไม้ที่ผลิตไม่เพียงพอต่อการบริโภคของนักเรียนโดยขยายพื้นที่ปลูกผักและผลไม้เพิ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นสิ่งที่ดี และมีพระราชดำรัสให้ทางโรงเรียนและชาวบ้านหัดทำน้ำหมักชีวภาพซึ่งสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยใช้ไล่แมลงและระงับกลิ่นได้ ได้พระราชทานคำแนะนำให้เรียนรู้ศึกษาดูงานและค่อยๆปรับปรุงน้ำดื่มในชุมชนให้สะอาดถูกหลักอนามัย ในการนี้ได้พระราชทานค่าเดินทางไปพบแพทย์แก่เด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่วและมีน้ำหนักน้อย โดยได้พระราชทานคำแนะนำให้โรงเรียนจัดอาหารให้เป็นพิเศษเพิ่มไข่และนม และพระราชทานความช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ครอบครัวของเด็กผู้ป่วยหัวใจรั่วเพื่อเพิ่มรายได้ สำหรับกิจกรรมอาหารกลางวันได้จัดให้นักเรียนรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การตักอาหารแต่พอประมาณและเรียนรู้การใช้ระบบเข้าคิว นอกจากนี้ยังมีสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้มาสอนชาวบ้านทำสินค้าแปรรูปเช่นมะละกอและฟักเชื่อมแหนมเห็ดกล้วยฉาบเพื่อประกอบอาชีพเป็นรายได้เสริม การขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนโรงเรียนตชดบ้านท่าแสนคูณได้แจกเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ชาวบ้าน หกสิบเอ็ด ครัวเรือนสามารถนำไปปลูกจำหน่ายให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า ครัวเรือนและได้นำไปบริโภคเพื่อลดรายจ่าย การพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์บริการความรู้ได้อบรมด้านสุขาภิบาลให้แก่ชุมชนรวม สี่สิบ ครัวเรือนและสอนให้ชาวบ้านหัดทำบัญชีให้สามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างพอเพียง โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทให้โรงเรียนและชุมชนร่วมมือกันพัฒนาให้ช่วยกันนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ในโรงเรียนไปขยายสู่ชุมชนส่วนชุมชนมีความรู้อะไรก็นำความรู้มามาพัฒนาโรงเรียนหากโรงเรียนและชุมชนช่วยกันก็จะประคองชีวิตอยู่ได้และก้าวหน้าต่อไป ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำสะอาดตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกมีครูตชดเจ็ดนายบุคลากรหนึ่งคนนักเรียนแปดสิบคน โรงเรียนได้เปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คือการสลับชั้นมาเรียนและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ด้านวิชาการมีกิจกรรมเรียนรู้และส่งเสริมความรู้ต่างๆอาทิวิชาภาษาไทยเน้นเรื่องการสะกดคำและจัดให้ครูชั้นประถม และจัดให้ครูประจำชั้นสอนเป็นรายบุคคลสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ วิชาวิทยาศาสตร์ที่นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนได้มีกิจกรรมโรงเรียนพี่สอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนน้องโดยโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีได้จัดค่ายภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมุ่งเน้นการทดลองและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องที่ได้จัดค่ายวิชาการในการติวสอบ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชั้นระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต อีกด้วย นอกจากนั้นการพัฒนาทักษะในเด็กระดับชั้นอนุบาลกิจกรรมสร้างสรรค์การฉีกตัดปะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นอนุบาลระดับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ด้านการฝึกอาชีพได้มีหน่วยงานต่างๆเข้าไปฝึกอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเช่นการซ่อมจักรยานจากวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมการตัดผมจากวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบและการเพาะเห็ดนางฟ้าจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมมีผลประเมินการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียนได้แก้ปัญหาผักผลไม้ไม่เพียงพอด้วยการปรับพื้นที่แปลงเกษตรให้เหมาะสมแก่การปลูกผักสวนครัวทุกฤดูกาล และปลูกผลไม้ในระยะสั้นอาทิกล้วยสับปะรดและมะละกอ ส่วนในระยะยาวได้ปลูกผลไม้ที่หลากหลายสามารถให้ผลผลิตต่างฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลาดุกไก่ไข่ไก่พันธุ์พื้นเมืองและสุกรทำให้ปัจจุบันมีผลผลิตที่เพียงพอต่อการบริโภคภายในโรงเรียนและขยายผลการเลี้ยงปลาดุกไก่ไข่และปลูกผักจากโรงเรียนสู่ชุมชนทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและลดค่าใช้จ่ายด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเรื่องการดูแลสุขภาพอนามัยให้พยายามดูแลเรื่องความสะอาดส่วนบุคคลสุขาภิบาลโรงเรียนอย่างที่เคยทำห้องน้ำห้องสุขาห้องครัวดูให้สะอาดเรียบร้อยส่งเสริมให้นักเรียนล้างมือรวมถึงเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยจะทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นเพื่อที่ทุกคนจะได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ห้องคีรีขันธ์ชั้น ห้า อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นายพันลบสิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศชนิดอัตราไหลสูงออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน ห้า เครื่อง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกับได้รับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน หก ชุดเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์มีชุดป้องกันการติดเชื้อที่ได้มาตรฐาน พร้อมกันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน สิบ แกลลอนให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ปฏิบัติหน้าที่ใช้ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมพลเอกเปรมตินสุรานนท์อาคารศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุโรงพยาบาลสงขลานายแพทย์พีรพงศ์ภาวะสุทธิภัยสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ร่วมในพิธีรับมอบเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลสงขลาจำนวนห้าเครื่องและโรงพยาบาลหาดใหญ่จำนวนเจ็ดเครื่อง ที่โรงพยาบาลขานุวรรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนายวรจักรสถาพรพินโยนายอำเภอขานุวรรักษบุรีนายแพทย์ทวีศักดิ์คนุตวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขานุวรรักษบุรีพร้อมคณะแพทย์ร่วมพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสองเครื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเพื่อให้โรงพยาบาลใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง โดยมีนายกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมมอบอาหารพระราชทานให้แก่ผู้แทนจากอำเภอเมืองตรังจำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด จากนั้นประธานและคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบ้านควร ตำบลนายงใต้ ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองตรัง พร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่โรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารเมนูปลาซาบะย่างราดซอสเทริยากิผัก ผักต้มนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่สถาบันบำราศนราดูรจำนวน สองร้อย กล่องและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ สองร้อย กล่อง พร้อมทั้งน้ำดื่มเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่ดวงเดือน มีดวงเดียวเลิศวิไล เด่นนำไป ชวนหลงไหล ยิ่งกว่าดาว บนท้องฟ้า แววดารา มีหลากหลาย จะเอ่ยปากฝากรักดาว ดวงพราวพราย อยู่ที่จิต แล้วแต่ใจ ใฝ่หาดาว เมื่อถึงคราว รักจะกำหนด ให้แสง ดวงดาราบนท้องฟ้าล้วนงามเจิด ยิ่งมองยิ่งเพลิดเพลินยิ่งสุขแสน แต่ขอเลือกดวงเดือนแนบกายแทน รักแนบแน่น ซาบซึ้งถึงอุรา ดังความรัก ที่รักเธอ เฝ้าคิดถึง จิตรำพึงเพียงพักเธอเฝ้าครวญหา แม้หญิงอื่น มีให้เลือก เลือกกันนา ขอบูชา เลือกน้องยา เป็น คู่ใจ ไม่มีเสียง นั่ง นั่งตรงนี้ ไม่ได้ซ้อมเลย ร้องไม่ได้